โลกนี้มีมิติที่เหลื่อมซ้อนกันซ่อนอยู่เบื้องบนคือเมืองสวรรค์ แดนมนุษย์อยู่กึ่งกลาง และเบื้องล่างคือเมืองบาดาลเมืองบาดาลเป็นที่อยู่ของเหล่านาคาและนาคี หรือที่เรียกขานกันว่านาคาพิภพ
เจ้านางนิลรัตน์ช่างงามสง่าสมกับองค์มุจลินที่สุดแล้ว เจ้าว่าจริงหรือไม่
ตำแหน่งพระเทวีขององค์มุจลิน ก็เห็นจะมีเจ้านางนินรัตน์นี่แหละที่คู่ควร
นาคาพิภพ ตั้งอยู่ในมิติที่เหลื่อมซ้อนกับโลกมนุษย์ มีอาณาเขตกว้างใหญ่ครอบคลุมเมืองบาดาลสามเมืองคือรัตนบาดาลสุวรรณบาดาลและหิรัญบาดาล ในบรรดาเมืองบาดาลทั้งสามนั้น องค์มุจรินนาคราชเจ้าผู้ครองเมืองรัตนบาดาลได้รับการยกย่องให้เป็นราชันในหมู่นาคาทั้งปวง
คงถึงเวลาแล้วกระมังเจ้าคะเจ้าพี่
นานแล้วที่นาคาพิภพของเรา มิได้มีผู้มีบุญมาถือกำเนิด คำทำนายของพระมหาราชครู มิเคยผิดพลาดเลยสักครั้ง
นาคีผู้ที่กำลังจะถือกำเนิดมานี้เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ ที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับดวงชะตาของพระเทวีคู่เมือง
พระเทวีคู่เมือง
ชะตาของนางนาคีผู้นี้จะช่วยเสริมสร้างบุญบารมีให้องค์ราชัน ผู้ครองบัลลังก์รัตนบาดาล
หมายถึงตัวข้างั้นหรือ ด้วยตัวข้า ตั้งปณิธานจักถือเพศพรหมจรรย์ตลอดชั่วอายุไขเพื่อบรรลุสู่พระนิพพาน เรื่องเช่นนั้นคงเป็นไปไม่ได้ดอก ข้าสู้บำเพ็ญเพียร และปฏิบัติตนตามหลักแห่งพระธรรมมานับพันปี เพื่อค้นหาหนทางหลุดพ้นจากโลกิยะ ดูทีแล้ว ข้าคงไม่มีทางไปถึงโลกุตระเป็นแน่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง แปด กันด้วยนะครับ ดูช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด